โอ้ย พี่น้องมาแก้บนกันบาดนี่
เออมาแก้บนวะทีนี้
มาสร้างมักได้โดดน้ำแต่เนาะเจนุชเจนุชโดดน้ำเป็นปลายน้ำเป็นบ่
บ่
ว้ายเจ้าสิโดดจังไหนสนะ
วายเป็นอยู่
วายจังได
แล้วทำไมไปบนอย่างนั้นล่ะเจนุช
นี่วายแบบนี้เป็นอยู่
ว้า เจ้าสิวายแบบนั้นติ
แมน
โอ้ยบ่แม่นเฮาโดดลงนี่แหม่
ว่า
เออเพิ่นมักให้ถือเลขเขาคอยบนไว้ว่าคันถือเลขเขาสิโดดน้ำ
ว่า
เอาโดดทางไหนล่ะฮะหนึ่งสองสาม
เจนุช
อ้าเลิกขนาดนี้เจนุชลงมาแม่เดี๋ยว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 ขอยไปเอาเจนุช
เจนุชว่ายน้ำไม่เป็น
ก็ยังว่านั่งวายเป็น
ป้าเลิกเถอะเด้อมามามาเอาเอากระติกว่าจะล้างให้เจ้าจะลงนี่เลยเจนุชมา
โอ้ยเจนุชเอ้ย
มา มันต้องโดนมันถือน้ำกันแม่
เจ้าอย่าไปบนแบบนี้นะทีนี้นะว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย
เอาจับกระติกข่อยเอาเจ้าว่าได้เลยนี่
โอ้ยเลิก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 โอ้ยโอ้ยเลิก
เลิก ว่าน่าถือเกียร์พี่น้องโดดน้ำเยียกว่าน่ะ
โอ้ ยมันเป็นแน่วะล่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ยังจับขาข่อยบัดนี้ว้ายยังจับขาข่อยพี่น้องพี่น้องยังจับขาข่อยแล้วนะ
โอ้ย เอาขึ้นมา ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ้ยยังดึงขาข่อย
เว้ย
โอ้ยไม่ยังอะนี่เอาโอ้ย
คือว่าโอ้ ย
ยังเนาะยังดึงขาข่อย
ไปรักยังบุญอันนี้เลย
ขึ้นมาอย่าโน้ตดึงข่อยขึ้นไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยแก้บน
นี่ยังนี่ยังข่อย
แก้บน
โอ้ยอีหยังล่ะดึงขา
โอ้ยสงสัยอัน
อุ้ย
เหี้ยไม่เหี้ยอันนี้ที่นี่
โอ้ย บ่ธรรมดาเด้อนี่
โอ้ เว้ย
ว้าย
ดึงขาเบิ้งขาส่งไปพุ่นดีค่ะก่อนอื่น
โอ้สวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
กรีดกรีดกรีดก่อนเด้อจ้า
เออ
บอกแล้วคันออกศูนย์ศูนย์ปราบเซียน
เออ
เบิกทรัพย์ฝันว่า
ไหนศูนย์ศูนย์น่ะดูดูดิศูนย์ศูนย์ดูก่อนดูก่อน
เอา ออกตามเล่าก็ออกนี่คอยเน้นให้มือเจ้านี่ผู้ใดบ่เห็นข่อยก็สิเงิดอยู่เด้เก้าศูนย์ศูน้ย์ข่อยฝันว่าตำรวจจับ
โอ ย เออ
จับแล้วปรับเงินเก้าร้อยบาท
โอ
คน้สิถือบ่ยากจักเม็ดพี่น้อง
อ่า
โอปอผ้าเบิกทรัพย์ไปซื้อเขาอยู่ในห้าง
อืม
ยางออกพักตูมา มาซื้อลอตเตอรี่เจเบิกทรัพย์เพิ่นว่า
เออ
เอฟ ซี ขายลอตเตอรี่อยู่หน้าห้าง
เออ
มาเอาลอตเตอรี่เพิ่นเอามาเหมาให้แน่ว่าซั่นบัดที่นี่ได้ย่างไปซองเบิ่งโอ้ยเลขดังข่อยไปหมดเลยบ่เหลือพ่อใบ
เออ
มาสร้างบ่เหลือให้ข่อยแท้บัดเดียวไป ไปพ่อเลขเจ้าของฝันอยู่แค่นี้ค่ะเบิดแผงมีอยู่แค่นี้เก้าศูนย์ศูนย์
โอ
ข่อย้ซื้อซอยก็ได้ มันตรงเลขข่อยฝันเก้าศูนย์ศูนย์ผู้ใดโทรมาก็บอกแต่เก้าศูนย์ศูนย์เด้อมักเก้าศูนย์
เออ
ศูนย์ศูนย์มันสิออกบ่ละแม่ว่าซั่น
อืม
โอปอเลยว่า อย่าว่าเด้อเบิกทรัพย์ ศูนย์ศูนย์น่ะไม่ออกหลายปีแล้วนะเพิ่นว่า
เออ
มื้อเช้าใจขึ้นอีกโทรสั่งลอตเตอรี่เขาศูนย์ศูนย์เอาหมดว่าซั่นอ้ายได้หลายได้หลาย
อย่าว่าไม่เห็นเด้อเอฟ ซี เด้ออย่าว่าไม่เห็นเด้อ
อย่าว่าบ่เห็นเด้อปล่อยตามเล่าจนตาสวดเบิดละออกศูนย์ศูนย์หั่นน่ะกรีดว่าซั่น
<chuckles> เออลงคลิปอยู่นะฮะลงคลิปอยู่นะครับผม
ออกตามเล่าจนวิ่นแล้วเออ อุ้ยเบิกทรัพย์ดีใจแห้งหลายนี่เลยสุดเต็มเก้าหนึ่งเก้าเข้าอีกค่ะสามตัวตรงตรงมือสุดท้ายเนาะค่ะไปออกเลขท้ายลอตเตอรี่หยิบลอตเตอรี่ไว้เก้าหนึ่งเก้าได้สี่พันเนาะค่ะอันนี้ก็สั่งไว้อยู่บ่ท่านเดี๋ยวไปเอาน้ำเขาอยู่เก้าหนึ่งเก้าท้ายเลขท้ายก็เข้าสามตัวถ้าออกท้ายรางวัลที่หนึ่งล้านแตกแล้วบาทนี้ละล้านพญานาคขนาด
ครับ อ่า อืม เออ
แต่ว่าตัวนี้ตีทุ่มหลายหลายเก้าศูนย์ศูนย์กับสามห้าศูนย์เนี่ย
เอาตัวเน้นนะเบิกทรัพย์ขอดูตัวเน้นหน่อยที่เน้นเมื่อเช้านี่
บ้า
เอออันนั้นมันหลาย
เมื่อเช้า
เดี๋ยวเขางง
เมื่อเช้าข่อยว่าเขาลงคลิปสุดท้ายเด้
คลิปสุดท้ายครับ
ข่อยแล้วว่าสาธุให้เลขข่อยแตกในเด้อข่อยสิเอาเครื่องมาไหว้ออกพรรษามาจัดโต๊ะบวงสรวงออกพรรษาประสานปู่เอ้ยมันสิบ่มีเงินไปซื้อผลไม้รากไม้ออกพรรษาแล้วขอเงินในเด้อว่าซั่นฝันเมื่อคืนฝันว่าตำรวจจับเบิดคืน
อืม
ก็เลยมานำใส่เก้าหนึ่งเก้าอีกแต่ว่าเก้าศูนย์ศูนย์ฝันตั้งแต่ที่แรกเลยตั้งแต่มันออกตามล่าวเลยว่า
ครับ
ตำรวจจับเบิกทรัพย์แล้วปรับเงินเท่าใดเก้าร้อยมื้อเช้าก็เว้าอยู่เด้
อืม
บาทที่นี่โอ้ปอ <laughs> เบิกทรัพย์เจ้าสิซื้อแต่เก้าศูนย์หลายๆเพิ่นว่าคันมันออกศูนย์ศูนย์เจ้าสิบ่ปีนท้องบ่มันมันสิออกบ่เลขพี่บ้าออกศูนย์ศูนย์ข่อยว่า
เออ
เบิกโอปอเลยว่ามันบ่ออกหลายปีแล้วเด้มันเคยออกอยู่เด้เพิ่นว่าเออมันก็แม่นอยู่เด้เนาะข่อยเลยว่าข่อยเลยตัดสินใจมื้อเช้าโทรสั่งทางเมียงอุดรเจ้าใหญ่เขาพูนน่ะ
อืม ลอตเตอรี่เนาะ
มีบ่ลอตเตอรี่ศูนย์ศูนย์น่ะอันเนี้ยเพิ่นว่าเหลือหลายเหลือบักหลายบ่มีไผซื้อ
เหมากี่ใบ โอ้ เนี่ยเบิกทรัพย์เหมา
เมาแต่ว่าบ่คันได้ไปเอาน้ำเขาก็มีดิ
ใส่ใส่ซูม ขอซูมดูหน่อยเบิกทรัพย์
เก้าศูนย์ศูนย์ไปเบิ่งใกล้ๆบ่ล่ะนี่เก้าศูนย์ศูนย์นี่สิบหกนี่วันที่สิบหก
โอ้ เห็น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 แล้วครับอื ม
โอ้
เอาเอฟซี
ยข่อยว่าเลขสิออกศูนย์ศูนย์ข่อยสิหัวเด้เนาะโอปอข่อยว่า
นี่คือ โอ
ข่อยก็บ่ก้ ล้าบอก เอฟ ซี นำเอาแล้วมันศูนย์ศูนย์เนาะไผสิกล้าออกเนาะ
ครับ ศูนย์ศูนย์นะครับ
โอ้ ยคันออกเก้าศูนย์ได้อีกคันเม็ดเก้าหนึ่งเก้านี่ได้อีกออกตัวไหนก็ถูกบอกง่ายๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝันว่าตำรวจจับน่ะสาม
อืม ไหนไหนนี่ยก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 อีกทีนึง
สามคืนซ้อนเนาะค่ะเนี่ย
อ
มื้อเช้าตัดสินืใจเขียนเป็นสุดเน้นเลยได้พอตำรวจจับคักหลายข่อยว่าสิออกเก้าศูนย์ผลที่แรกเก้าศูนย์ซะบ่เก้าศูนย์ได้ล้านหนึ่งเก้าศูนย์ได้ล้านหนึ่งเลย
ม อืม โอ้
โอ้ยสร้างบ่เก้าศูนย์นี่ข่อยข่อยได้ล้านหนึ่งข่อยซื้อไว้อ้อมทีบอ้อมแดนตั้งแต่ข่อยฝันืพูนน่ะ
อ ม เอาเอาลงเอาลงครับเอาลง
จ้าโอ้
เฮ้ยคัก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 
ยดีใจน้ำเด้อ
ครับ
ค่ะกันเพราะว่าเพิ่นเจ็บคิงตั้งแต่ตามเล่ามาสามงวดเนาะเบิกทรัพย์กะ ด้วยแพงเลขตัวนี้ไว้ปล่อยเลขใหญ่เก้าศูนย์ศูนย์น่ะมันออกเล่าไปและล่ะศูนย์ศูนย์น่ะ
อืม แต่ว่าวันนี้อย่าลืมตำลาวเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดตำลาวกันเนาะ
เดี๋ยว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 พี่น้องตำเล่ามีอยู่ดิ
อ่า
เดี๋ยวสิขอขึ้นนี่ล่ะสิเดี๋ยวมันอันนี้จักหน่อยเย็นเย็นจักหน่อยแต่ว่าตอนนี้เบิกทรัพย์กับเจนุชสิไปโดดน้ำบนไว้ปู่เพิ่นมักให้โตนน้ำซะได้แท้
เย็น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 ๆหน่อย <laughs>
โตนสุดนั่นกะบนสุดนั่นกะถืก
เหรอ
มาบนมือนี่กะโตนอีกโอ้ยน้ำแห้งเลิกบัดนี้เจนุชว่ายน้ำเป็นบ่
เออ เอาวันนี้
บ่
เจนุชกะถืก
เอา
<laughs>
มีแต่ผู้ถืกพี่น้องมาเบิ่งเจนุชมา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 
อ่า เอาเจนุชก่อนเลย
เจนุชกะถืกมามามาสิได้พากันโตนน้ำ
วันนี้รวมนะครับ เอฟ ซี ครับดีใจกับอาจารย์ทุกท่านนะครับผม
ร่วมมิตรร่วมมิตร
เจนุชก็เข้า
<laughs> หวัดดี หวัดดีเจนุ
เอามาเจ
ช
จ้า
เอ้ยยกมือแน่ใจยกกระดาษเบิ่งแน่ถือตัวไหนเนาะ
อ๋อของแท้เนาะ
โอ
ของแท้
้
แม่น
สิได้ไปโตนน้ำน้ำข่อย
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเนาะ
บ่ได้คุยเลยนี่ของแท้เลย
เจ๊ เจ๊
จ้ะ
เจ้าเอามาแต่ใส่สี่หกสองเนี่ย
ว้ายปู่เพิ่นให้กันแหม
เออ
ให้แบบใด
โอ้ยไปจุดธูปให้เพิ่นให้เลยแหม
เจ้าไปเว้าจังใดเพิ่นคือให้คักแท้
ว้ายบอกถ้ามันเป็นถ้ามันตรงนี้อีหลีก็เพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นก็จังเพิ่นบอกว่าอยู่ต้นไม้บ่แม่นเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกว่านั่น
เออเพิ่น
อืม
บ่แม่นว่ามันเพิ่นปัดหนี
เพิ่นให้เจ้าไป
ปัดหนีเลย
เออ
จุดธูปเลยบ่
แม่นให้ออกย่างไปจุดธูปเลย
เออเออ
เจนุชบ่จุดธูปจักเที่ยเด้
เออไปส่องแต่ต้นไม้หลายเพิ่นบอกว่าบ่แม่นบ่แม่นแล้วว่ะ
อืม
เออ
ว่า
ไปไปไปจุดธูปแล้วบอกมื้อนั้นแหมก็จังแบบบอกเฮาไปจุดธูปเล้ย
โอ บัดนี้เจ้าก็เลยฝันดีบ่เจ๊
ว้าก็ฝันดีตัว
ฝันว่าจังได
ฝันว่าสิได้เอาคำหมากมาให้เราตัวบัดนี้
เออแล้วอันบอก
อืม
เอฟ ซี แน่อันปู่เพิ่นมาบอกเจนุชเรื่องคำหมากนี่ว่าจังได
แม่น
ให้เอาคำหมากมาให้บ่
มี คำหมากเพิ่นขอคำหมากเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นมีงาน
อืม
งานคือจั่งงานศพพู้นแหละงานศพผู้ใดก็บ่รู้แต่ว่าเป็นคือกษัตริย์แหม
อืม
องค์ใหญ่เด้มีแต่ชุดดำหมดเพิ่นเพิ่นขอ
ครับ
ขอไปขอมาแล้วว่าอั่นเพิ่นเลยถามว่าคำหมากคำพูเจ้าแล้วยังว่าซั่นแล้วว่าบ่บ่ทันแล้วแล้วว่าหมู่เจ้าแล้วแล้วบ่แล้วแล้วเร็วๆเร็วๆว่าซั่นโอ้ข้อยคือสิบ่ทันหมู่ดอกเลยว่าจั่งซี้ข้อยช้าโพดเลยว่าจั่งซี้แหม
อืม อืม
พอดีก็เลยเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ทันแล้วก็เลยสะดุ้งตื่นได้ว่าโอ๊ยเพิ่นมาขอคำหมากด่วนจั่งใดหนูเพี้ยห่อบักใหญ่ขอน่ะแม่นห่อน้อยเนาะ
ครับ
เพิ่นขอไว้เด้คำใหญ่เด้เด้บ่ได้คำน้อยเด้บ่เอาไปให้เพิ่นหลายเพิ่นก็สิขอตัวบ่ให้ไว้หลายตัว
เจนุชสิได้ไปซื้อคำหมากมาขึ้นให้เพื่อนเนาะบาดนี้เนาะ
ซื้อแล้ว
โอ้บาดนี้มื้ออื่นสิต้องงวดบ่
เอ้ยก็สิมีแล้วล่ะ
สิ สิจุดธูปต้องงวดเลยแม่นบ่
แม่น
เจนุชสิขอปู่แต่ว่ามื้อนี้ไปโดดน้ำน้ำข่อยก่อนเด้อ
โอ้ไปดอนน้ำใส่
<laughs>
<laughs> บัดได้แถมมักให้โดดน้ำ
โอ
นี่ค่ะนี่
้
ค่ะเออขอบคุณเจนุชค่ะถือกเบิดบ้าน
อาว่า
อ่า
พี่น้องถือกเบิดบ้าน
มาอยากเข้าแล้ว
เออโอปอกระถือกเฮ้ยดีใจหลาย
<laughs> มามามา เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกแล้วอย่าเตรียมปูเตรียมยาอยู่น้ำปูน้ำยาถือกสุคน
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดสุดสองตัวบ่มีฟิว
เข้าจริง ๆ ครับ เข้าตามนัดเลย
เขาอีหลี
แต่คนดูน้อยน้อยนะครับ ดูผมแน่
เอา
เออ ดูผมแน่
เขาเบิ่งบ่หลายมันดีแล้ว
ว่า
มันจังบ่อันเบิกทรัพย์ซื้อได้เต็มที่เขา
แม่น
เออ
ไปดึงลอตเตอรี่เบิดเหลือแต่ศูนย์ศูนย์ก็ยังเขาบ่เบิ่ง
เออ
ป๊าดโถ
หลาย
ก็คือ ชุดเน้นน่ะไม่เข้า
เอ้ย
มาเข้าชุดสามสิบหกตัว
ป๊าด
เข้าตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ ชุดบนนะครับ แต่
เออ
ถ้าใครที่ผมว่าใครมีหลักร้อยนี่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 
ใช้ใช้ยกมาเบิ่งแหน่ยกมายกมาโอปอยกมาหมองใดมัน
โอ้
นี่
เข้า
หกสองนี่เดะ
นี่ ถ้าใครมีหลักร้อยที่จับเก้าเนี่ย
อืม
ใครมีหลักร้อยเก้านี่ก็สามตัวเลยนะนี่
เอาเอามือออกบ่เห็นเด็กเออเอาหกสอง
เออ
หกสองอยู่ในสูตรอีดีสองตัว
สูตรสามตัวไอ้สูตรไม่ต้องกลับนะครับบน
สูตรบนด้วยนะ สูตรบนด้วยนะ ของโอปอน่ะ
ขอร้องนะครับ ดูผมจักบาทแน่
เฮ้ยบ่เบิ่งกะสร้างเขาเบิกทรัพย์สีซื้อเอาดอก
เออ
โอ้ยเบิกทรัพย์ดีใจแห้งเลย
เออ ผมคือผมอยากให้ เอฟ ซี ถูกนะ
เออโอปอเพิ่นกะ
ก็เลยหาแนวทางดีๆมาให้
เดี๋ยวเด้อแม่นอยู่เด้ของโอปอหกสองตรงตรงๆโอปอบอกว่าสูตรบนใช่ไหม
สูตรบนครับไม่ต้องกลับ
ดีใจน้ำพูมาขอสูตรเด้อ
ครับผม
เพิ่นวิ่งหกคือเก่าเพิ่นได้อยู่โอปอ
โอ้
เพิ่นโทรมาขอน้ำเบิกทรัพย์มันได้อยู่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยหกสองนะครับ แต่แต่ชุดเต็มที่ผมตัดส่วนตัวชุดตัดมันมันไม่เข้า
อ่าบานนี้เอฟ
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นถือน้ำอยู่เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าโอปออย่าฝ่าปล่อยเด้อเพิ่นว่า
ว่าเอา
แมนมันสิอั้น <laughs> อุบไปก่อนอุบไปก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผม ข้อมูลใหม่ เออ
ให้เพิ่นคัดดีๆ
สิบงวดแล้วครับผม
เออ
นี่สถิตินี่สิบงวดแล้ว
โอปอถ้าตัวไหนมันออกเราเอาราคาออกได้ไหมเราเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมไปคำนวณอีกรอบนึงก่อนนะครับ
ไปถามเขาก่อนเนาะ
เป็นชุดสามสิบหกหาง นะครับ
ค่ะ
โอ้ดีใจครับดีใจ มันเข้าชุดเต็มสามสิบหกหางนะครับ
ค่ะโอ้ย
เอฟซี ครับ
เอามาลุ่นรุ่นกันอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับ เป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับ บนไม่ต้องกลับนะครับผม
อืม
ลองลองพิจารณาดูนะครับ โอ้เสียดายสามตัวก็เฉียด เออ
เดี๋ยวเด้อโอปอผ้าเบิกทราบไปโตนน้ำ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปโดดน้ำนะครับ
ลูกคือหูว่าถือเลขว่ะ
เออ
ลูกทักมาขอเงินแน่แม่เพิ่นวะ
<laughs>
ว่านี่ลงคลิปอยู่
เอาเอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ใหม่นะครับ
เออ ดีใจน้ำเด
อัน้
อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้โละทิ้งเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โอปอคำนวณมาใหม่
ครับผม
เราคัดตัวที่มันออกไปแล้วน่ะ
ได้ครับ
ออกเลยเนาะมันจะได้ไม่เปลืองงบ
ครับผม ครับ
ให้เขาไปดู อ่า ขอบคุณโอปอค่ะเอฟ
ครับ